เขาสื่อสารได้และเขาสื่อสารมาโดยตลอด และสิ่งที่เขากำลังพยายามสื่อสารมันก็เหมือนกับเราเลยค่ะ หิว ร้อน เหนื่อย ต้องการการดูแล ช่วยด้วย แค่เราไม่ได้ยิน แต่เราอะดันยกยอตัวเอง เพราะเธอนั้นเป็นสิ่งที่อยู่ต้อยต่ำกว่า เพราะฉันนั้นสูงส่งยิ่ง นางงามที่แท้จริงอะคืออะไร มันไม่ใช่แค่คำว่าความสวยงามอะแต่มันคือมาพร้อมกับภาระและหน้าที่ ที่ต้องแลกกันกับการที่เราไปยืนอยู่ตรงสปอตไลท์ใบตองจรีรัตน์เพชรโสม นักอนุรักษ์ที่มีมงกุฎหรือว่าผู้สื่อสารแทนธรรมชาติก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นคนแบบนี้เลยค่ะ ในสมัยเรียนน่ะเป็นเด็กมีปัญหาด้วยซ้ำ หาเรื่องเขาไปทั่วปากหมา คือชมรมในโรงเรียนตอนนั้นนะคะ มันเป็นศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาประจำจังหวัดด้วย ก็จะมี connection จะมีเครือข่ายเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั่วประเทศ ในสมัยนั้นเนาะที่เขาก็จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเข้าไปพัฒนาชุมชน เข้าไปช่วยแก้ไขสภาพปัญหาในพื้นที่ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมก็คือตรงตัวแหละในเรื่องของ part งานนี้ ให้เราไปเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่น ให้เราไปนำท่องเที่ยว แต่ก่อนที่เราจะไปเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นหรือเรานำท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเรื่องที่เราจะไปพูดก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มเรียนรู้ เริ่มอ่าน เริ่มฟัง เริ่มสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะในสมัยนั้น แล้วพอสิ่งที่ต้องทำมันทำให้เราได้เรียนรู้ มันก็เลยกลายเป็นว่า อ้าว ขาดไม่ได้ซะแล้วสิ มันเป็นส่วนหนึ่งของเราที่เรารู้สึกว่าเราเห็นเขาแล้วเราสบายใจ แล้วเราพอเราเห็นเขาเราก็อยากจะแบบกระโจนเข้าไปหา โดยที่คงตอบเป็นปีแน่นอนไม่ได้ หรือว่าเป็นช่วงจังหวะแน่นอนไม่ได้ค่ะว่าสนใจเขาคนนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อมตอนไหน แต่ว่ามันซึมซับมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไปแล้วก่อนหน้านี้เรามีมุมมองกับนางงามอะหน้ามือเป็นหลังมือกับปัจจุบันเลย เรามองว่านางงามก็คือแค่แต่งตัวสวยชุดสวยนั่งเชิดเชิดเลิศเลิศแล้วก็รักเด็กค่ะ แต่พอเข้าไปในปีนั้นปีแรกที่ประกวดเลยนะคะ โหมันไม่ใช่อ่ะ อยู่ต้องมีกลิ่นนะ อยู่ต้องมีใจด้วย และอยู่ต้องเข้าใจด้วยว่าบริบทของคำว่านางงามที่แท้จริงอะคืออะไร มันไม่ใช่แค่คำว่าความสวยงามอะแต่มันคือมาพร้อมกับภาระและหน้าที่ที่ต้องแลกกันกับการที่เราไปยืนอยู่ตรงสปอตไลท์ พอเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีมากกว่านั้นมันมีเรื่องของการทำตามความตั้งใจของตัวเองหรือทำตามความฝัน อันนี้แล้วแต่นะว่าใครจะมาในรูปแบบมุมมองไหนเพราะฉะนั้นทุกคนมี passion ในเรื่องนี้หมดเลยอะ เราเลยแบบโหตกใจเลยที่เราเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้แล้วเราเคารพทุกคนมากๆเลยที่ มันเหนื่อยมากเลยนะ <laughs> มันอดทนมากเลยอะ ถามว่ากระบอกเสียงของเราตอนนี้มันแข็งพอหรือยังอืม สำหรับตัวเรานะ มันเพิ่มมากขึ้น เราไม่มีทางตอบคำถามนี้ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะแข็งพอ แต่สิ่งที่เราได้นั่นคือเรารู้สึกได้ถึงการฟัง ของคนอื่นๆและเรารู้สึกได้ถึงเสียงของเราที่มันเส้นเสียงมันมั่นคงมันคงเส้นคงวา แล้วมันส่งไปหาคนที่มันเป็น target เราและมันอาจจะแว่วไปถึงใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ได้สนใจก็ได้ เพราะฉะนั้น ความมั่นคงของฐานเสียงที่เราพยายามสร้างอะค่ะ เราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะก่อร่างสร้างไปในทิศทางไหนแล้วเราก็ยังอยากได้มันมากขึ้นอีกมันไม่มีทางพอหรอกเนาะนี่คือกิเลสของคนแหละและนี่ก็เป็นกิเลสของเราที่เราอยากให้คนฟังเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็คงอยากได้ไปเรื่อยๆได้ไปเรื่อยๆได้ไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ถือว่ามันอยู่ในจุดที่เรามั่นคงในรากฐานที่เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ และเป็นเรื่องที่จำเป็น และเป็นเรื่องที่ไม่ทำร้ายใคร ก่อนหน้านี้เราไปด้วย concept ที่ว่าเราจะไปพูดแทนธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติเขาพูดไม่ได้ เขาพูดได้ค่ะ และเขาพูดมาตลอด เขาพูดมาตลอดทั้งชีวิตเราและชีวิตของทุกคนด้วยซ้ำเพียงแค่ มนุษย์เราอะ มักมองตัวเองว่าเราคือ มนุษย์ที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งที่ โอ้โหโคตรเก่งเลยค่ะเคยมีคำพูดว่ามนุษย์ไม่สามารถ develop ไปได้มากกว่านี้อีกแล้วเพราะว่าเราอยู่ที่จุดสูงสุดของการเติบโตและการพัฒนาแล้วแต่ในขณะเดียวกันเรารู้สึกว่าโอ้โหความเป็นมนุษย์นี่คือความอ่อนแอที่สุดของโลกใบนี้เพราะเราเข้าใจกันเอง และธรรมชาติเขาก็สื่อสารกันเองแต่เราไม่เข้าใจเขาเฉยๆคิดง่ายๆทำไมสัตว์ น้ำปลาหรือแม้กระทั่งอะต้นมงต้นไม้อะเขามีการสื่อสารซึ่งกันและกันเขาเติบโตเขาแบ่งพื้นที่กันเขากระจายเขาให้ผลเขาบอกสิ่งมีชีวิตรอบๆว่าเธออันนี้กินไม่ได้เป็นพิษเขาบอกว่าเออเธออันนี้กินฉันเลยฉันหวานมากแต่เราอะ ดันยกยอตัวเอง ว่าโอ้โหย ฉันฟังนางไม่รู้เรื่องหรอกจ้ะ เพราะเธอนั้นเป็นสิ่งที่อยู่ต้อยต่ำกว่า เพราะฉันนั้นสูงส่งยิ่ง แล้วมันมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนมากๆ หรือว่าเราอาจจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มอะไรก็ตามที่มีคนพยายามจะฟังเสียงของต้นไม้ ฟังเสียงของเห็ดที่มาทำมันเป็นเพลง หรือพยายามสื่อสารกับต้นไม้โดยการที่โอ้โหเนี่ยเขาร้องไห้ได้นะ เวลาเขาไม่ได้กินน้ำ เขาเขามีเสียงกรีดร้องออกมานะ เวลาที่เขาอยากได้น้ำอะคำพูดนี้เก่ามากคือ ธรรมชาติเขาอยู่ได้ถ้าไม่มีเราเขาสบายมากด้วย แต่เราอะคือจะตายแล้วถ้าไม่มีเขาอะโลกใบนี้มันกว้างมาก กว้างซะจน มองแค่นี้เราไม่มีทางเห็นครบจบหมดแน่นอนค่ะ อยากชวนคิดว่า เราลองมองมุมที่เราไม่เคยมองกันบ้างดีไหม เราลองฟังเสียงที่เราไม่เคยได้ยินบ้างดีไหม เราลองทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราไม่คิดจะทำความเข้าใจกันบ้างดีไหม เรามักจะโทษธรรมชาติว่าทำไมฝนไม่ตก น้ำท่วมอีกแล้ว ลูกเห็บไม่พายุโอ้พวกแกทำอะไรฉันโลกน่ากลัวมาก จุดเริ่มต้นมาจากอะไร เราไปไป overuse หรือเปล่า เรา overfishing หรือเปล่า เรา overpopulation หรือเปล่า หรือว่าเรา ใช้แล้วเราไม่ คิดหรือเปล่า การที่ฝนตกแล้วน้ำมันท่วมก็พูดไปแล้ว เราใช้ต้นไม้ คือต้นไม้หนึ่งโอบอะเราใช้เวลาโต ชั่วชีวิตคนเนาะ ห้าสิบถึงหกสิบปี เราตัดสิบนาที แล้วเราจะปลูกทันไหมอะ แล้วน้ำมันจะไม่ท่วมได้ไง ลูกเห็บซุ่ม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 ที่มันตกมา ก็เราสร้างการแปรปรวนนี้ให้เกิดขึ้นด้วยมือของเราเองหรือเปล่า การดูแลตัวเองมันก็ไม่ต่างกับการดูแลโลกอะค่ะ เราอยากสุขภาพดีอะ แล้วสุขภาพดีต้องทำยังไง ก็คือการมีอาหารที่ดี และการมีอาหารที่ดีคือยังไง ก็คือการมีสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วการมีสิ่งแวดล้อมที่ดีก็กลับมาอีก พอสิ่งแวดล้อมดีคนก็ดีค่ะ พอคนดีมันก็กลับไปอีก ถูกปะมันคือเชนเดียวกันอะ เราอย่าคิดว่าตัวเราคืออยู่ on top ของพีระมิดสิ เคยเห็นไหม มันจะมีรูปพีระมิด top สุดคือเป็นมนุษย์ รองลงมาเป็นสัตว์ รองลงมาเป็นต้นไม้ รองลงมาเป็นพืช รองลงมาเป็นพวก สปีชีส์ที่มันเล็กๆ แพลงก์ตอน มอสต่างๆ มันไม่ใช่รูปนี้ เราไม่เคยอยู่เหนือใครเลย มันไม่มีใครเหนือใคร แต่เราเคียงข้างกันไป และเราก็เอื้อพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เขาบอกว่าอะไรนะ สามสิบ คือ new twenty ใช่ป่ะ เอ่อ ก็คือ new beginning อะไรเงี้ย สำหรับเราเรารู้สึกว่าไม่เห็นต่างจากตอนเราแบบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เลย คิดว่าคงเป็นคล้ายๆกับ roller coaster แล้วกัน มันก็คงเหมือนกับชีวิตทุกคนนะคะ มีขึ้น มีลง มีตีลังกา มีกลับมาที่เดิม แล้วมีพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็มีถอยหลังกลับมาใหม่ นี่คือชีวิตเรา แล้วเราชอบที่มันเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันมีสีสันดีอะ ชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่ง สามสิบ ปีเลขสวยมาก สามสิบ เรารู้สึกว่าเป็นชีวิตที่เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก และเรายังอยากที่จะเรียนรู้ไปอีกเรื่อยๆ เรายังอยากที่จะตั้งคำถาม เรายังอยากเห็นมุมมอง เรายังอยากฟัง เรายังอยากสัมผัส เรายังอยากได้รับอีกอ่ะ มัน มันเป็นความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยที่อยากได้ไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดจนโตมาในชีวิตเนี้ย เราว่า คุ้มมากๆเลย ถ้าตายไปก็คงไม่เสียดาย อันนี้จริงๆนะ เพราะมันไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนไหน แต่ในทุกวันที่เรามีชีวิตมา เรา ภูมิใจกับทุกวันในการตัดสินใจของเราว่าเราทำอะไรไปแบบไหนบ้าง ชีวิตมันเป็นแบบนี้ค่ะ ชีวิตมันคือการที่ อย่าไปคาดหวัง ว่ามันจะต้อง perfect ว่ามันจะต้องเป็นได้ดั่งใจ ใจเรายังเปลี่ยนเลยค่ะ แล้วทำไมจะไม่อนุญาตให้ชีวิตเราสามารถเปลี่ยนไปในทิศทางของ โฟลว์ ที่มันควรจะเป็น ปล่อยไปละ ปล่อยไปบ้างก็ได้ อนุญาตให้ตัวเองผิดพลาดบ้างก็ได้ อนุญาตให้สิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นบ้างก็ได้ รู้อะไรไหม เขาบอกว่าความสุขกับความทุกข์เขาเป็นคู่แฝดกัน แต่เรามักเห็นแค่คนใดคนหนึ่งเสมอ ถ้าสุขก็ไม่ต้องสุขปรี๊ด ถ้าทุกข์อย่าไปจม มันอยู่ตรงนี้แหละ อารมณ์ความรู้สึกการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ได้มีขึ้นสุดลงสุดค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเขาเป็นคู่แฝดกันเขามาด้วยกันเสมอ เวลาเราสุขสุดๆเกิดอะไรขึ้น แป๊บหนึ่งมันทุกข์เลย มันมาเคาะประตูบ้านเธอ เธอ เธอลืมฉันไว้ <laughs> เวลาทุกข์แป๊บเดียว เดี๋ยวมันมาแล้วความสุขอะ ถูกไหม เพราะฉะนั้น วิธีการใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ เราจงเป็น เหมือนต้นไผ่ก็ได้เนาะ เวลามันมีลมมาทางไหนก็เอนไปทางนั้นก็ได้ค่ะ และถึงจุดจุดหนึ่งที่ถ้าลมมันไม่ได้แรงมาก ถ้าเราอยากจะตั้งอยู่กับที่นิ่งๆก็ตั้งได้ หรือถ้าเราอยากจะแบบโอ้พักผ่อนเอนไปพิงต้นไม้ต้นอื่นก็ได้ อนุญาตให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในชีวิตโดยที่เราไม่จำเป็นต้องตระเตรียมบ้างก็ได้ ถ้าเราดูแลตัวเองได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราดูแลโลก เพราะถ้าเราอยากมีอากาศที่ดี รู้นะ รู้ใช่ไหมคะว่าต้องทำยังไง <laughs> ถ้าเราอยากมีอาหารที่ดีก็รู้ใช่ไหมคะต้องทำยังไง หา solution ของตัวเองค่ะ สนุกไปกับมัน แล้วต้องทำมันให้สนุกมากๆด้วยนะ เพราะถ้าวันหนึ่งเราเลือกทำอะไรบางอย่างไปแล้วมันไม่สนุกอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จบ สนุกกับการใช้ชีวิต รักตัวเองให้เป็น ที่หมายถึงนี่คือรักจริงๆด้วยนะ เคารพตัวเองให้เป็น เพราะถ้าไม่รู้จักเคารพและรักตัวเองก่อน คุณไปให้คนอื่นต่อไม่ได้ค่ะ และอย่าลืมเข้าใจตัวเองด้วย เข้าใจว่าแก่นแท้ของตัวเราเองคืออะไร เข้าใจว่าสารตั้งต้นของเราคืออะไร เราจะได้เข้าใจสรรพสิ่งรอบข้างได้ง่ายมากขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ